24 JL บู เดี๋ยวรอดูงานกัน
เหลือ10กระสอบ
ว้ายเหลือน้อยแล้ว10กระสอบสุดท้ายแอดพลอย
โอ้ยยินยาวราคาพิเศษปะ
นะ ใช่ราคาโปรเนาะ
โลด้วยอ๋อ2,900
ตัวนี้ โปร
อุ้ยลดไป 1,000
2,900 นะคะใช่ปกติ39เหลือ29ลูกค้าเหลือ10ลูกสุดท้ายงานยาวอีกแล้วงานยาวไม่ว่าจะเป็นแบบ กางเกงกระโปรงเดททำราคาได้
เออ
นะถ้าขึ้นชื่อว่างานยาวแม่ทำราคาได้แน่นอนเดี๋ยวมาดูงานกันตัวนี้งาน กระโปรงยีนยาวมันจะยาวตั้งแต่คุมเข่าลงไปนะ
ใช่ค่ะ
คุมเข่าลงไปเลยลูกค้าขามันอาจจะไม่ได้แบบว่ายาวแบบถึงตาตุ่มทุกตัวนะเนี่ยดูทรงก่อนได้ลูกค้าตัวนี้ก็อีกงานหนึ่งนะของป้ายบูทรงออกแฟชั่นนะคะทรงออกแฟชั่นงานแบบว่าเอว
เออ
smock เอวยางยืดก็อาจจะมีค้าติดปนไปงานแบบว่ากระดุมงานแต่งขาดนะคะลูกค้าขาแต่งสี fade แฟชั่นอะไรพวกเนี้ย
ยิ่งรีดยิ่ง
ก็คือค้าปนไปเลยใช่ตัวนี้ยิ่งจับรีดยิ่งสวยนะแม่หนูแนะนำเลยโอ้โหดูรีดแล้วสวยฉ่ำแน่นอนลูกค้าขางานแบบว่าไซส์ดีด้วยนะคะถามว่า
จริง ยิ่งรีดยิ่งสวย
ถ้าเน้นไซส์ใหญ่เลยอ่ะอาจจะยังไม่แนะนำ
ใช
เนาะเพราะว่าตัวนี้ส่วนใหญ่ก็คือจะติดแบบไซส์เอเชียเราอยู่แล้วนะคะไซส์เอเชียอยู่แล้วดูดิงานแบบผ่าหน้าผ่าหลังผ่าข้างงานแต่งขาดอะไรแบบนี้คือคะปนติดไปหมดเลยลูกค้าขาใครอยากได้แบบว่างานไปขายเน้นทำกำไรขายราคาได้เยอะแม่เอาไปรีดนะเห็นทรงเลย
่ เออ ตัวนี้น่ารักนะนี่
พอรีดแล้วคือเห็นทรงเลยงานจะสวยเลยลูกค้าขาแต่งกระเป๋าอะไรแบบนี้งานอารมณ์อะไรมีมาหมดเลยเห็นไหมคะรวมไปในกระสอบให้เลยลูกค้าขาสายเล่นงานกระโปรงยีนมาทางนี้เลย
ราคาพิเศษพิเศษจ้า
ใช่ ราคาดีมากอีกแค่10ลูกสุดท้ายเท่านั้นอุ้ยอันนี้มีแบบ
เออ
ความแต่งมุกนะแหวกข้างอย่างนี้แต่งมุกมีความแบบว่าแอบเซ็กซี่นะลูกค้างานแต่งกระเป๋าสวยๆแบบนี้ทรงสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าขาโปรโมชั่น 2,900 บาท
Yes sir
ส่งให้ฟรีเฉพาะวันนี้วันสุดท้าย
มา
นะคะวันนี้วันสุดท้ายเท่านั้นลูกค้าขากระสอบรีวิวนะ
หมด
รหัส CF วอแหวน68เอ้ยไม่ใช่ขอโทษอันนั้นลูกเก่า <laughs> ลูกที่แล้วรีบไปหน่อยแป๊บหนึ่งอ่ะรหัส CF ยอยักษ์24มาลูกค้าขาลูกรีวิวนะยอยักษ์24มาเลย ใครจะรับนะ ราคาดีมาก 2,900 บาทนะคะลูกค้าขา40 กิโลนะจำนวนก็อยู่ประมาณ80 บวกลบเนาะ80ถึง
เออประมาณนะ
100 บวกลบโดยประมาณนะคะลูกค้าขาเนี่ยยีนแบบว่าโอเคเลยนะคะ40 กิโลงานจีนเนาะของประเทศจีนงานก็จะออกแบบ feel แบบเล่นงานแฟชั่นนิดหนึ่ง
เฮ้ย
นะแม่นะ
มีแถมเดทไป
ว้ายแต่แถมไปได้น่ารักมากแม่ มีติดไปด้วยแต่โคตรน่ารักเลยอ่ะ
เออ น่ารักแถม
ใช่เนี่ยแม่ดูไซส์แบบว่าไซส์ดีก็ออกนะไซส์แบบอย่างเงี้ย เอวหนูประมาณนั้น
นี่อย่างนี้กระดุมหน้า
ใช่งานแบบว่างานแต่งเชือกงานกระดุมหน้างานแบบเอวยางยืดมาหมดนะคะ
เออ
ส่วนใหญ่แบบโทนเขาก็จะติดเป็นโทนแบบสี fade หน่อยเพราะว่าแฟชั่น
แต่มันเป็น feel วัยรุ่นนะ เออแฟชั่นไง
ใช่ ถ้าวัยรุ่นเขาจะชอบงานแบบโทนนี้โทน fade แบบนี้
ไม่ใส่เข้มมาก
ใช่แล้วนะคะลูกค้าเนี่ยเอาจริงบางทีแบบเอามาโชว์อ่ะแบบกลัวลูกค้าไม่เห็นอยากจับรีดอยู่นะ
ใช
จับรีดให้เห็นเลยว่าลูกค้างานมันสวยทรงประมาณนี้ประมาณนี้นะถ้าลูกค้าเห็นทรงแล้วลูกค้าจะนึกออกว่าจะขายยังไงต่อราคาเท่าไหร่เนาะ
่ เออ ถูกต้องค่ะ
จริงๆแนะนำเลยถ้าแบบอยากได้ราคาดีๆแม่ต้องรีด
ยิงรีดิ้งสวย
ใช่นะคะเนี่ยสวยๆเลย
อันนี้ใหม่
มันอัดก้อนมาแล้วมันเหี่ยวเนาะมันก็แอบเศร้านะเนี่ยไปห้อยมาเลยลูกค้าขา
ใหม่ไป อัดมันแน่นน่ะแม่เนาะ
ใช่มันอัดมาแน่นอุ้ยเนี่ยสวยมากทรงสวยมากลูกค้าเนื้อยีนโอเคเลยนะคะตัวนี้ป้ายบูนะ
ครับผมป้ายบูนะคะ
ป้ายเป็นป้ายที่มีรอเรือรอริงป้าย
เป็นป้ายบลูค่ะ
<laughs> นะคะลูกค้าป้ายบูรหัส 24JL นะกระโปรงยีนยาวอุ้ยอุ้ยนี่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 งานแบบปักแฟชั่นแบบนี้ก็มีติดไปนะคะลูกค้าขาโอ้โหอุ้ยนี่น่ารักมากแบบทรงแบบบานๆน่ารักน่ารักนะคะลูกค้าขาคือขายได้หลายกลุ่มเลยวันนี้เปิดสายเดี่ยว
ใช่จ้า
top bra ไหมคะ
ไม่มีของเลยแม่หมดแล้ว
ไม่มีเลยตอนนี้หมด แล้วจ้าลูกค้า
ใส่เดียวหมดเกลี้ยงเลยตัวเองรอสิ้นเดือนงานญี่ปุ่นเลย
ใช่แล้ว ใช่ประมาณปลายเดือนนะแม่
แม่แพนด้าเจอกันต้นเดือนหน้าเลยนะ
เลื่อนแล้ว
เลื่อนแล้วไม่ทัน
<laughs> นะแพนด้าลูกค้าใครที่ทักแชทมาสอบถามเดี๋ยวแอดมินบอกว่าเข้าปลายเดือนขออนุญาตนะแจ้งตรงนี้เลยว่า
ต้นเดือนหน้า
เป็นต้นเดือนหน้านะคะเป็นต้นเดือนหน้านะสำหรับน้องแพนด้าน้องเลื่อนแต่ว่าปลายเดือนแม่เจอแน่นอนคือญี่ปุ่น
เออ
นะคะญี่ปุ่นมาให้แม่ปลายเดือนเลยเตรียมตัว
ฟูจิ KWE 2 ป้าย
โอ้โหสองป้ายนี้เลิศมากนะคะ FJKWE เตรียมตัวได้
ลูกค้ารอเยอะมากเลย
นะใช่มันเป็นป้ายที่แบบว่าถล่มทลายมากลูกค้าเตรียมตัวเลยเก็บเงินรอนะระหว่างนี้
ใช่แล้ว
ลูกค้าบอกจะเก็บยังไงเซลล์ไม่หยุด
<laughs> ซื้อทุกวัน
<laughs> นะ ใช่ลูกค้าซื้อกันทุกวันเลยนะเซลล์กันแบบไม่หยุดเลยลูกค้า
ขายไม่ทันแล้วอ่ะลูกค้าว่า
<laughs> นะคะเอาไปเถอะมันคุ้มอะเนาะยังไงของเราเป็นแม่ค้าแล้วยังไงเราได้ขายแน่นอน
ใช่แล
ยกเว้น้ว่าเราเลิกเป็น
ว
<laughs> เราอย่าเพิ่งเลิกเป็นเรายังขาย
ซื้อไปแล้วยังไม่ได้ขายเนี่ยอันนี้อาจจะแบบคิดหนักนิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะนะคะลูกค้าเนี่ยอุ้ยอันนี้แบบว่ามีความแบบแต่งลงแต่งลายมา
อ่ะ ไป
เนี่ยอ่ะโอเคประมาณนี้นะลูกค้าใครจะรับลูกใหม่ หรือรีวิวย้อนหลังวันนี้ตามไป CF ได้นะคะลูกค้าขารีวิวหนูให้ส่งฟรีลูกใหม่ส่งฟรีเฉพาะวันนี้เท่านั้นถ้าไม่ใช่วันนี้แล้วแม่ก็คือแบบราคาโปรอย่างเดียวแต่ว่าไม่มีส่งฟรีให้แล้ว